โอเคนะคะทุกคนเรา <laughs>
อะไรเบล
เราก็เป็น introvert นะคะ หรือ innocent
Innocent introvert อะไร
ใครเป็น คนนี้ใช่สาดีปะ
ไอ้คน
สาดีปะ
สีชมพูผมสีดำอ่ะ มี่เป็นน้ำแข็ง
แม็ก
งง ไม่เล่น
ลิงกังกุลิงกุลิงกุงลิงจึงลิงกังกุงลิงกังกุง ว้ายออมสินได้แล้ว
เข้ามารอบหน้าเข้ามา
ออมสินได้แล้วออมสินได้แล้วว้าวออมสิน
เธอเป็นอะไรอ่ะ เธอเป็นอะไรอ่ะ อะไร ฉันขอไปแอบอยู่ในนี้
ออมสินได้แล้วแสงเจริญแสงเจริญเข้าตามมา
แสนดีตายยัง
ทุกคนคะเอาไปโพสลงเลยนะคะว่าแสงเจริญเป็นคนดังเป็นคนรวยที่สุด
เอ้ยแสนดีตายยัง
ตายแล้วแต่ดูแสนดีดิจะให้ตายได้ไงตัวสูงขนาดนี้เธอดู
<laughs>
ใครเอาฟินิกซ์มาว้ายสวัสดีใครอะ
ฉันขอไปเอาไอติมแป๊บนึงได้ไหม
ได้อะไรอะ คนเดินค่ะคนเดิมค่ะพี่หนูช่วยเปลี่ยนชุด
โอเค
พี่หนูช่วยเปลี่ยนชุดคือ
บ่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวคนนี้ตอบโอเคกลับมาแล้ว
แม็กพรางตัวดูฉันพรางตัวดิ
ไหน
เธอไปดูได้ในแว่นในแว่นน่ะ
แต่ก็
เธอ ไม่มีใครรู้หรอกเธอ
ฆาตกร
เธอ
อะไร
อย่าเอาของฉันไป
อันนี้ก็ดูแบบฆาตกรนะคะเล่น
มีคนมาแอบห้องเดียวฉันหลับเธอเหรอเอ้ยเธอไม่เข้าไม่ทันนี่ใช่ไหม
โอ้ ฮัตพัน
อ้าวก็อยู่ในแมปด้วย
คุณลีโอ
อ๋อแต่ไม่ยังไม่ได้เล่นไง
อยู่กับมินนี่เนี่ย
ฮะ
ฮะ
เนี่ยมินนี่แต่งตัวเหมือนกันอ่ะ
ใช่ป่ะเบล เขาอยู่แบบเดียวกันปะ
ใช่ เดี๋ยวเขาดูกับมินนี่
ฉันแอบอยู่กับลาบูบูอ่ะ
ใช่ พ่อไม่ได้อยู่แบบเดียวกัน
ใครคือละเอ้าไม่ได้อยู่แบบเดียวกันเหรอ
อ๋อนี่ไง
อยู่แบบเดียวกัน
มินนี่
แล้วเข้ามาดูเธอได้ไงโบเบล16เนี่ย
นี่ไงแม่ เขาไม่เห็นแม่ได้ไงอะ
จริงเหรอ พรางตัว
ไม่เห็นแม่ได้ไงก่อน
อีเบลอย่าพิมพ์บอกนะ
สายเดย์
โดนแน่ มาเบล <laughs> มาเบล อย่าพิมพ์บอก
ทุกคน ฉันยังพิมพ์ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าฉันยังพิมพ์ภาษาอังกฤษยังไม่รู้เรื่องเลย
คนต่างชาติเหรอ
โบเบล
มาเบลยัง ฉันฝึกวิชาพรางตัวอยู่
ฉันไม่รู้ว่าเรียกว่ายังไง
<laughs>
สวัสดี อย่าบอกนะกดวางไปแล้ว
สวัสดีบอกปิดไมค์
ปิดไม้ทำไมอ่ะ
ไปกินไอติม
สวัสดี
แค่นะ แต่งตัว
โอ้
โอ้ยฉันเป็นนายอำเภอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า
ถามจริง แม็กเป็นจริงปะ
คนนี้คือใครอ่ะ
ฉันยิงไม่เป็นนะ
คนนี้คือใคร
เฮ้ยฉันยิงไม่เป็น
เฮ้ยแม่ฉันยิงไม่เป็นเดี๋ยวสาดีนี่
ใครเป็น
เป็นกะเหรี่ยงเลยอ่ะสาดีเป็นกะเหรี่ยงเลยอ่ะ
ใครเป็น
สาดีมาเร็วสาดีสาดีเร็วเร็วเออ ลาบูบูเป็นเปล่าเฮ้ย
ใครเป็น
เธอคือคนไหนนะที่แบกกระเป๋าใช่ปะ
ใช่ เธอเป็นปะเนี่ย ฉันเป็นนายอำเภอ ยิงก็ไม่เป็นด้วยโอ๊ยปวดหัว
ไม่ใช่ฉันแค่ถือกุญแจ
เฮ้ยฉันขึ้นยังไงอ่ะโอ๊ยสะพายกระเป๋าขึ้นไม่เป็น
กดกระโดดไม่เป็นอีกสม
ตายละ มาเบล
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยใคร
ผมขาว
เธอก็ถามอยู่นั่นแหละฉันไม่รู้
ผมขาวผมขาว
ผมขาวเหรอ
ขาวสวัสดี อยู่ไหนมา อยู่ไหน
โอ้ผมขาว
แม่อยู่ไหนอะ
มาข้างหลังอะแป๊บนึง
อยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ตรงข้างหลังประตูเมื่อกี้นะ
ประตูไหนเล่า เธอ
โอ๊ยปะตรงประตูว่าตรงโอ๊ยอีกฝั่งหนึ่งอะ
อีกฝั่งหนึ่งตรงไหนเหรอ
ตรงข้ามกับท่ออะ
เรียบร้อยมินนี่
โอ๊ยหมดแล้วมั้งเนี่ยมี ปืนอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
ฉันเจอแล้วฉันเห็น
ตรงประตูอะเออตรงข้างๆท่อเมื่อกี้นะ
มันอยู่ไหนอะ
มัน อะ เธอเจอปืนแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว อยู่ไหน
นี่ไงข้างหน้าประตูเนี่ย
อย่ามานะอย่ามา อย่า ว้าย ว้ายไม่โดน อยู่ไหนแล้ว
นี่ไงก็ดูสิเห็นไหม
ฉันไม่รู้เพราะฉันกลัว ฉันเป็นหมาป่าเดียวดาย เข้าใจไหม
อยู่ข้างนอก
ฉันอยากให้เขาลงท่อมา
อยู่ตรงรถอะ
ลงท่อมาฉัน
เธอลงท่อเหรอ
อือหือเขาไล่แต่ดีอยู่
คิดว่าสถานที่เป็นเธอปะ
ตายเนี่ย ฉัน แป๊บนึงเอ้า ไม่มาเอ้าไม่ลงท่อ โอ
หรือว่าเขาไม่เห็น้เธอ
ย ฉันอยู่ที่ท่อ
แบบหมดเวลา
หมดเวลาก็ดีไง
เพราะเธอรอดไงใช่ไหม
ใช่เฮ้ยเขาจะลงท่อ แน่นอนเอ้า
ไม่ลง
เขาคิดไหมว่าฉันอยู่ในท่อ คิดก่อน
เขาไม่รู้ไง
เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยมา
กินนี่
ใครอ่ะ
เขาไม่มาเฮ้ยเธออย่าบังสิคนนี้ เอา
ออมสินเหรอ
ออมสินเป็นฆาตกร
อ้าว
เธอกระโดดลงไปชั้นแรกอะเธอคิดว่า อันเนี้ย
เรามาเต้นด้วยกันแล้ว
โอ๊ยไม่กล้าเจอเธออะเธอเหมือนผีเปรตอะ ตอนนี้ สายดีบอกโกรธเดี๋ยวนะ
เธอก็ เธอหยุดถ่ายเหรอ
อันไม่ได้หยุด ไม่ได้หยุด
แล้วตอนแรกเธออัดไว้ปะ
อัด
โอ๊ย พ่อเธอเป็นเหรอ
ไม่รู้เฮ้ยบาร์บี้บาร์บี้
ไหนแม่บอกจะไปทำ
มาเป็นปะ
เฮ้ยพ่ออะ
มาเบลอย่าไปแอบดูดิ
<laughs> มาเป็นปะสรุป โอ๊ยปวดหัวกับพวกเธอ
เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด
คนนี้ออกสาดีคนนี้ใช่ไหมสาดีอ่ะ ว้าย บาร์บี้
ใครเป็น บาร์บี้ก็แสนดีไง
ไม่ใช่
บอกโอ๊ยเสียงดังเบล
โอ้ เอามาเอามา ดูแม่
<laughs> เธอจะมาดูฉันทำไม
ตัวเบามากมั้งเธอไปดูฆาตกรหน่อยเดี๋ยวเราจะเอา
ตุยหมดแล้ว ใครเป็นสรุปใครโดน
กดเกินไปแม่
อะไร
กดเกินไปให้แม่
อะไร
ปิงปิงปังปิ้งปิงปัง
อี
อะไรเดี๋ยวจะโดน
เรียนโทรศัพท์หน้าแม่เต็มร้อย
ใครเป็นสรุปไหนมอง
บาร์บี้ไง
แม็ก
พ่อ ฉันเป็นบาร์บี้นะพ่อฉันก็ฆ่า แต่ดี พ่อฉันเป็นบาร์บี้พ่อฉันก็ฆ่า น่าเกลียดตายแหละ
โอ้โห
อุ้ยแล้วมาถอดหัวโชว์ด้วย ลำบาก
นี่ฉันก็เป็นบาร์บี้
เบล ไรครับ
อีกตาละพอแล้วนะดึกแล้ว
ไม่ค่ะนน
พอแล้วค่ะ เฮ้ย
โอ้ย innocent อีกแล้ว ถ้าฉันได้เป็นฆาตกรนะ
เฮ้ยแม่ฉันแบบมีพิรุธ
ไม่โอ๊ยโถเบลมือไปโดนฉันหลุดเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ย นี่ตัวเธออยู่ในนี้ปะใช่ปะ ใช่ปะ
เบลอ่ะไม่น่างัดโทรศัพท์ฉันแป๊บนึงมาแล้ว
คนนี้ปะ
ธรรมดาฉันไม่ได้เป็นเบลแอบดูตลอด
คือฉันเจอคนเป็นละ
คนไหน
ผมดำเป็นมีดแบบ ผมดำเสื้อขาวเป็นแบบมีดธีม Frozen อะธีมค่ะ
สายดีตายเรียบร้อย สายดีตายคนแรกเสมอ ปืนอ่ะ
เอ้าฉันอุตส่าห์จะไปแอบออกมาตรงนี้เฉย ตรงไหนอ่ะ
บัลเลเลนะคาปูชิโน่
อูปาราโคอีอาอีอาอีอาอู
แสนดีดูให้หน่อยสิฉันแอบเนียนไหม
ไหนขอดูขอดู
<laughs>
เนียนมากตาย
เนียนไหม
อุ้ย บาเรลีนากับปุช
อยู่ไหนเนี่ยโอ้โห โอ้
ว้าย
เนียนยัง
ไหน
เฮ้ยเหมือนเห็นมือนิดนึง เนียนไหมอะ
ว้าย
ไม่รู้ว่าแอบไปเถอะ <laughs>
นี่ก็เป็นขโยงเลย บาร์บี้ เจอบาร์บี้บาร์บี้มีปืนเหรอไม่มี ถ้าใครมีปืนขอดูเธอฉัน
ฉันยังไม่ตุย
บาร์บี้ดีกว่า
จะมาดูฉันได้ไงฉันแอบอยู่
ก็ฉันจะดูเธอ
ฉันแอบอยู่
ฮ่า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 
บาร์บี้เหมือนมีปืนเลยแต่ไม่มี มามีมามีไว้แดงเกลืออะไรอะเบลไปแลกชีวิตด้วยกันหน่อย อัด อยู
บอกว่าฉันต้องรอแล้ว
่ อัดอยู่
อุ้ยบาร์บี้จะสิงเสาอย่างเดียว เดินไม่ได้
<laughs>
ติดเสาอย่างเดียวเลย
เบล
ฮะ
เธอจะอัดถึงกี่ทุ่ม
เนี่ยเดี๋ยวมาเบลเลิกแล้วลูก
อาบารานิตาบุกรานัท
หมดเวลาเล่นแล้ว
ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วค่ะทุกคนหลอกหลอกหลอก แวร์ murder murder อยู่ไหนอะ
หมดเวลาแล้ว
murder อยู่ไหนก่อน ว้ายพ่อ
แม็กเป็นเหรอ
ไอพ่อจะไปหา murder ว้าย
ดูเบลวิ่งหนี murder กัน
ว้ายอย่าทัน ลาบูบูผู้ไม่รู้ชะตากรรม
แล้วใครมีปืนอ่ะ
ลาบูบู โอ้โห
เบลเธอได้ยินฉันไหม
ได้ยินฉันจะบอกว่า
เสียงดังไหม เสียงดังไหม
เสียงดัง ได้เสียงดัง I see murder
อ๋อ
แล้วก็เดทเขียนไงอะ
แล้วก็ ตุยละไม่ต้องเคลียร์ละเดทอะ
IRT เหรอ เดท
มั่ว พิมพ์มั่วโอ้โห
I see murder
เบลพิมพ์มั่วพิมพ์แบบไม่อายเขาเลย
ฉันจะบ้าตาย เอามานี่หน่อยฉันอยากลอง จบเกมแล้วเธอ
เอา
มายืนค่ะจบแคปเดี๋ยวบอกก่อนจบคลิป
เอามาเบลแล้วเมื่อกี้ ฉันไม่ตัดนะฉันขี้เกียจตัดคลิปแล้ว
จบครับ
ฉันลงไปอย่างนี้เลย
มายืน มายืนมายืนมายืน โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ